สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแจมนะคะ ที เค Racing ค่ะ ก็วันนี้เนี่ยแจมเนี่ยจะพามาเปิดโปรเจกต์ใหม่ รถเทสลาของแจมเองได้ทำการ wrap รถโดยร้านใหม่ของแจมนี่ชื่อร้าน Wrap Room ค่ะ เดิมแล้วของแจมเนี่ยเป็นรถเทสลาสีดำแต่อันเนี้ยค่ะเราไม่ได้ทำการ wrap สีนะคะ คันนี้เนี่ยของแจมทำการ wrap กันรอยแบบด้านค่ะ เนื่องด้วยตัวรถของแจมเนี่ยเป็นสีดำอยู่แล้ว พอ wrap แบบด้านลงไปเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ตัวรถของแจมเนี่ยเป็นสีดำด้านทันที แล้วก็จะสามารถช่วยป้องกันไม่ว่าจะเป็นรอยขีดข่วน เวลาโดนโดนอะไรกระแทก มันจะสามารถช่วยฮิวตัวเองได้ด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะขอมานำเสนอโปรเจกต์ใหม่กันสักหน่อยนะคะ Wrap Room ของแจมเนี่ยร่วมกับ Mirage Audio นี่เองนะคะ ร้านของแจม Wrap Room เนี่ยตั้งอยู่ที่โชว์รูม Mirage Audio สาขาราชพฤกษ์ก็อยู่แถวแถวเดอะเซอร์เคิลนี่เองค่ะ ก็ยังไงแล้วถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ wrap กันรอยไม่ว่าจะเป็นแบบใสหรือแบบด้าน หรือว่าจะเป็น wrap สีนะคะ มีเนี่ยเป็นร้อยสีเลยค่ะ ให้เลือกได้ พร้อมทั้งยังมีฟิล์มกรองแสงรอบคันนะคะ ฟิล์มกระจกนิรภัยก็มีเช่นกัน หรือว่าจะเป็น decoration film เช่น Porsche คันนี้ค่ะ Porsche คันนี้ decoration film ทำเป็น customize เป็นชื่อนะคะ ซึ่งเราใช้เป็นชื่อ WRAP ROOM ไว้อยู่ตรงข้าง Porsche เนี่ย ก็บอกเลยว่าสวยมาก ๆ หรือว่าจริง ๆ decoration film เนี่ย เป็นหลาย ๆ สีเนี่ย จะเอาไปใส่ไว้กับอะไรก็ได้ เช่นบางคนเขาจะมีเป็นรถของเล่นเด็กก็สามารถ wrap ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามทุก ๆ อย่างที่เป็นผิวเรียบเนี่ย สามารถ wrap ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น wrap กันรอยหรือ wrap สีนะคะ เป็นในส่วนของ decoration film นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสอง ธันวา ที เค Racing และ WRAP Room จะไปออกบูธอยู่ที่ Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ ยังไงแล้วบูธของเราเนี่ยอยู่ที่บูธ เอฟ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ อยู่ภายใต้บูธของ Mirage Audio นะคะ เราจะไปโชว์รถคันนี้ ซึ่งใครๆ ถ้าได้เห็นอยู่แล้วจะรู้ว่าเป็นเทสลาที่แต่งโหดที่สุด ดุกว่าเดิมดำด้านด้วย มาเจอกันได้นะคะ ที่บูธ Mirage Audio ค่ะ Wrap Room และ ที เค Racing คอยให้ข้อมูลอยู่ พร้อมทั้งในส่วนของ ที เค Racing นะคะ เราเข้าไปขายของแต่งราคาพิเศษทุกอย่างค่ะ มีส่วนลดให้ค่ะ ยังไงแล้วเข้าไปเจอกันได้ ชมรถตัวจริงกันได้ ชมของแต่งข้างในกันได้เลยค่ะ พร้อมทั้ง Wrap Room เช่นกันนะคะ ถ้าจอง wrap อะไรต่างๆ ในงานเราแถมฟรีทันทีค่ะ ฟิล์มนิรภัยเป็นกระจกหน้านะคะ ให้ทุกคันค่ะ ยังไงแล้วไปเจอแจมกันได้ในงานนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจดูคลิปนี้ อยากได้บัตรเข้าชมงานนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาใน Inbox ที เค Racing ของเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงแล้วแจมเนี่ยจะนำบัตร Motor Expo ให้นะคะ มี สอง choice ให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะมารับที่โชว์รูม ที เค Racing หรือจะให้ส่งไปรษณีย์ไปให้ ก็ติดต่อเข้ามาใน Inbox ที เค Racing ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้แจมต้องขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันที่งาน Motor Expo ค่ะ สวัสดีค่ะ